เฮ้ยหยดดูแลตัวเองหน่อยดิแก
เออ แกไม่ต้องมาวุ่นวายเรื่องของฉันได้ปะ แกอยากจะไปฟิตเนสทำอะไรแกก็ไป ฉันจะกินอะไรมันก็เรื่องของฉัน ฉันอยากจะเอาเวลาไปหาเงินมากกว่า ไร้สาระ
ฉันก็แค่เตือนอยากให้แกดูแลตัวเองบ้างที่เตือนอ่ะเพราะฉันเป็นห่วงนะ
กินเยอะๆนะ ระวังร้อน คนๆก่อน อ้าวพี่หยดมาพอดีเลย ฟ้าทำข้าวต้มหมูของโปรดพี่ไว้ด้วยนะ อยู่ในครัว
ไม่เป็นไรฟ้า พี่ยังไม่ค่อยหิวอ่ะ เดี๋ยววันนี้พี่ต้องไปทำงานต่อนะ
วันนี้มันเป็นวันหยุดไม่ใช่หรอพี่
บริษัทน่ะหยุด แต่งานพี่ยังไม่เสร็จเลย อีกอย่างถ้าวันนี้พี่เข้าไปทำอ่ะ พี่ก็จะได้โอทีสิ้นเดือนจะได้มีเหลือใช้ไง เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
กินเยอะๆนะทาม อ้าวพี่หยดกลับมาแล้วเหรอ แล้วนี่พี่กินอะไรมายัง
พี่กินมาม่าที่ออฟฟิศมาแล้วน่ะ แล้วนี่ทำนอนแล้วเหรอ
ใช่ ฟ้าคิดว่าพี่จะกลับมืด ก็เลยพาทามเข้านอนแล้ว
จ้ะ งั้นเดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำก่อนนะ ต้องทำงานต่ออ่ะ งานพี่ยังไม่เสร็จเลย
ฮะ ทำงานอีกแล้วเหรอพี่ นี่พี่ไม่คิดจะพักผ่อนบ้างเหรอ
ฟ้า ถ้าพี่ไม่ทำงานตอนเนี้ยต่อไปถ้าพี่ทำงานไม่ไหวอ่ะ เดี๋ยวจะลำบากนะ จะเอาเงินที่ไหนมาใช้จ่าย
บ้านเราก็ไม่ได้ขัดสนอะไร ถึงจะต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำนะพี่
ตอนนี้พี่ยังมีแรงอยู่ ปล่อยให้พี่ทำเถอะ ฟ้าไม่ต้องเป็นห่วงพี่นะ ดูแลบ้านกับหลานให้ดีก็พอ
แล้วถ้าวันหนึ่งพี่เป็นอะไรขึ้นมา ฟ้ากับทามจะอยู่ยังไง พี่รู้ไหม ทามมันถามหาพี่ทุกวันเลยนะ พี่เคยมีเวลาให้ทามมันบ้างไหม นอกจากงานงานงานอะ ไหนกินเนาะ
แม่คะ วันนี้ผมมีงานกีฬาสีที่โรงเรียน แม่ไปดูด้วยนะครับ
เออ วันนี้แม่ไม่ว่างอะไทม์แต่แม่ส่งกำลังใจไปให้นะ สู้ๆนะจ๊ะ
แต่ผมอยากให้แม่ไปดูนี่ครับ แม่ไม่ไปทำงานได้ไหมครับ
แม่บอกแล้วไงว่าแม่ไม่ว่าง จะเซาซีแม่ทำไมเนี่ย
พี่พูดกับลูกดีๆก็ได้ ทามมันก็แค่อยากให้พี่ไปเชียร์เท่านั้นเอง
ก็พี่ต้องทำงาน ไทม์ก็อีกคน แม่ทำงานก็เหนื่อยแล้วนะ อย่าให้แม่เหนื่อยมากไปกว่านี้เลย
ไม่เป็นไรนะไทม์แม่เขาติดงาน เดี๋ยวน้าไปเชียร์เองก็ได้เนาะ
ทำไมแม่ไม่มีเวลาให้ผมเลย
แม่เขาหาเงินให้หนูไง เราจะได้กินของดีๆ มีชีวิตที่ดี
ทำของไม่กินของดีก็ได้ แต่แลกกับเวลาของแม่ได้ไหมครับ
นี่ยังไม่กลับบ้านอีกเหรอโยดอย่าบอกนะว่าจะเคลียร์งานให้เสร็จก่อนอีกอะ
อืม มันเหลือไม่เยอะแล้วแหละ อีก2-3 ชั่วโมงฉันก็ว่าน่าจะเสร็จแล้ว
อ๋อโอเคโอเค เออนี่ฉันไปสมัครฟิตเนสแบบจ่ายรายปีมาปีละแค่ไม่กี่บาทเองนะมีเทรนเนอร์ให้ด้วยแกสนใจป่ะเผื่อจะได้ไปด้วยกัน
อืม ไม่ล่ะ แกไปเหอะ
เฮ้ยโยดดูแลตัวเองหน่อยดิแก
เออ แกไม่ต้องมาวุ่นวายเรื่องของฉันได้ปะแกอยากจะไปฟิตเนสทำอะไรแกก็ไป ฉันจะกินอะไรมันก็เรื่องของฉัน ฉันอยากจะเอาเวลาไปหาเงินมากกว่าไร้สาระ
ฉันก็แค่เตือนอยากให้แกดูแลตัวเองบ้างที่เตือนอะเพราะฉันเป็นห่วงนะ
จะหา member เพิ่มเอาค่าแนะนำมาดิ โถ่เว้ยทำมาเป็นพูดดี ดูออก
กลับมาแล้วเหรอพี่ เนี่ยไทม์รอพี่สอนการบ้าน แต่หลับไปซะก่อน ฟ้าจะสอนให้ก็ไม่ยอม เป็นอะไรหรือเปล่าพี่ ดูหน้าไม่ค่อยดีเลย
ไม่มีอะไร พี่โอเค ลูกครับ แม่กลับมาแล้วนะ อาม ไปอาบน้ำ
พี่ พี่ พี่
แม่
พี่เป็นไรเนี่ย
แม่
ค่ารักษาแพงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
น้าฟ้า แม่จะไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรนะแม่อยู่กับหมอแล้วหมอบอกให้แม่พักรักษาตัวสัก2-3 วันเดี๋ยวแม่ก็กลับบ้านแล้วนะ พี่เข้าก่อน
ขอบใจจ้ะ
ไม่ไหวไหมพี่ค่อยๆเดิน ไปนั่งก่อน เอาพี่นั่งตรงนี้ก่อน ค่อยๆ
แล้วนี่ทำไปไหนอ่ะยังไม่กลับจากโรงเรียนอีกเหรอ
ใช่พี่ อีกสักพักเพราะว่าจะออกไปรับแล้วแหละ ต่อไปเนี้ยพี่ต้องดูแลร่างกายตัวเองให้มากกว่านี้นะ
อืม แล้วนี่ค่ารักษาพยาบาลของพี่ล่ะ
อ๋อฟ้าเอาเงินเก็บของพี่นั่นแหละจ่ายลำพังเงินที่ฟ้ามีอ่ะมันไม่พออ่ะ
เสียดายเงินเหมือนกันนะเงินไม่ใช่น้อยๆอุตส่าห์หามาแทบตายสุดท้ายหมดกับค่ารักษาพยาบาลตัวเองเนี่ย
เอาน่ะเงินน่ะมันหาใหม่ได้แต่ชีวิตเราอ่ะมันหาใหม่ไม่ได้เหมือนเงินนะพี่ต่อให้เราจะหาเงินได้เยอะขนาดไหนแต่ถ้ามันต้องแลกกับสุขภาพมันก็ไม่คุ้มนะพี่ เป็นขนาดนี้แล้วอ่ะฟ้าหวังว่าพี่จะไม่ทำงานหักโหมเหมือนเดิมอีกแล้วนะ
หลังจากกลับบ้านไป คุณต้องดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ ยาที่หมอให้ไปมันรักษาอาการป่วยได้ก็จริง แต่ถ้าคุณยังหักโหมร่างกายไม่ดูแลสุขภาพแบบนี้ ยาตัวไหนก็รักษาคุณไม่ได้นะคะ สุดท้ายเงินที่คุณหามาได้ ถ้าคุณล้มป่วยอาจไม่ได้ใช้เลยนะคะ
ค่ะหมอ อืม พี่คิดว่าต่อไปนี้พี่จะกลับมาดูแลตัวเองทำงานให้พอดีพอดีแล้วก็มีเวลาให้ลูกเยอะขึ้นน่ะ ที่ผ่านมาพี่ก็ต้องขอโทษฟ้าด้วยนะ ต่อไปนี้พี่จะจัดการเวลาทำงานแล้วก็เวลาครอบครัวให้ดีกว่านี้
จ้ะพี่ เออพี่ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวฟ้าไปรับทำก่อนนะ พี่พักผ่อนรออยู่ที่บ้านนี่แหละ
ขอบคุณจ้ะ
นี่แกจะไปไหนหรอ
เอ้าก็กลับบ้านสิถึงเวลาเลิกงานแล้วนะ
ฮะ แกเนี่ยนะกลับบ้านเวลานี้ ปกติฉันไม่เคยเห็นแกกลับบ้านไวขนาดนี้เลยนี่
ก็นั่นมันเมื่อก่อนไม่ใช่ตอนนี้เอาหน่าแกอย่ามาชวนฉันคุยสิฉันจะรีบกลับไปออกกำลังกายกับลูกฉัน เออ ว่าแต่ฟิตเนสที่แกไปอ่ะมันดีไหม สามารถพาเด็กเข้าไปได้ปะ
ก็โอเคนะ เด็กเข้าไปได้ไหมหรอ ก็น่าจะได้มั้ง ทำไมหรอ
โอเค งั้นเดี๋ยวแกไปถามรายละเอียดให้ฉันหน่อยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันมาคุยด้วย วันนี้ฉันรีบ ไปก่อนนะ
โอเค